อืม นี่อะไรเนี่ย หนูเหรอ เสือเจ้าแม่กวนอิม อันนี้อะไร ศาลอะไรไม่รู้ เยอะเลย พ่อปู่ฤาษี ห้ามเข้า จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง อุทยานฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกองค์แรกของโลก อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหนึ่ง มาเป็นครั้งที่สอง คราวที่แล้วมาไม่ได้มาไหว้เลย มาดูลิเกยาวเก้ายอด เพียบเลย จุดบูชาวัตถุมงคล ฤาษี ยักษ์ ยักษ์ ฤาษี เสือ
เข้าตรงนี้
ฮะ
เข้าตรงนี้
นี่ไงไหว้พระที่นี่
ข้างในสวยนะ
เออ อ้าว แล้วซื้อดอกไม้ตรงไหนอะ ซื้อธูปตรงไหน